มายายข้าวสากนากุดรอบ อืม ช็อกโกแลตสายตรวจ น้ำหวดกันแท้แล้ว อืมก็หวดแล้วเนี่ย เย้ยตกกันแท้ซะล่ะ น้ำคลองเต็มอือเยอะ น้ำคลองเต็มอือเยอะ คันแท้เอารถไถมา ปรับมาดันนี่ คันบักใหญ่เด้นี่ งานหนักข่อยแล้วบัดนี้งานหนักแล้ว งานหนัก ยางแนะนำ คันแท้ขาด คันแท้บักใหญ่ขาดบักใหญ่กว้างเลย คุณนะ ไป ลงไปย่างเบิ่งดู เบย ช็อกโกแลต เบิ่งนะช็อกโกแลตลงไปย่างแล้ว <laughs> น้ำมันเสีย <laughs> ช็อกโกแลตลงไปย่างแล้ว ปูได้บ่ได้ไปทั้งผุ่นเด้อ ช็อกโกแลตเอ้ยบ่ได้ไปทั้งผุ่นเด้อ สิเมียแล้วเด้อ อยากหูอยากเห็น พวกนักสำรวจอะเหลียวเบิ่งเจ้าของ มาย่างมาน้ำกลนบ่ บ่ย่างดอกครับ มึงไปผู้เดียวโลด คืนเมียแล้วเด้อ